มาโหมเงินคำไหลลังมาเป็นล้านเนาะ
มาแม่แฝดเด้อเอาเด้อ
พี่น้องบ้านเดียงเอ้ย
เออ ซอยกันซอยกันเด้อ ลำคูณอยู่นี่มีแห้ง โอ้ตัว ไม่ยามใส่ออกเด้อมือแรงอ่ะ
ยายทำไมไม่เอารถไปด้วยพี่บุญ
เจ้ากินยังอ่ะ
อิทธิใช้ยางามไม่ตากแตกเป็นงามเขากวางหอยทงเงินทงคำถอยขาไหลลังมาโหมเงินคำไหลลังมาเป็นล้านเนาะ
ประเพณียกเสาอีกครับเนี่ยพ่อพาม เสาเอกเสาโท พ่อพามประเพณียกเสาเอกเสาโทดิครับ
แมนครับ
เริ่มต้นการก่อสร้าง บ้าน
ของผมหกไหนแล้วผมย่านมันยอมมันบ่พอวะ ผมเอาเมนหกไหนมันพอสองวะเนาะ ซ้ำ
แล้วคุกเขาเนี่ย ไปเย็นๆนะ
อยู่บ่มัดอักตีแล้วเตี่ย
มัดติดแล้ว ที่มายามไซดอกเด้อผมอ่ะอยู่นี่จะมือกว่า3 คืนติ
เออ3 คืนกันเหลือซะ
ที่มายามไซดอกผมอ่ะ
มันเบิดจะขึ้นแหลก
<laughs>
เยอะ
โอ้ยมายามไซดอกเด้อ
เอาบอลอยู่ซุ่มอยู่เย็นความเจ็บบ่อยได้ความไข่บ่อยมีเป็นเศรษฐีมีมังมีถอยขาไหลลังมาโหมเงินคำไหลลังมาเป็นล้านเนาะ
เอาครับเอาอันเนี้ยแบบเนี้ยเอา
ว่าเอานี่เนี่ยมันตีสงสัยด้วย เอานั่นละ
ลวดบ่เอาลวดกัน ยกบ่ไม่พอเถอะเนาะ เอา ปล่อยปล่อย
ยกไว้บ่ต้องปล่อย
เออปฏิว่าขึ้นก็ได้เนาะ มัน
หลอดมันเตรียมทางยกนั่นหลอด
พี่น้องเฮาเข้ามาเบิ่งใกล้ๆกันเลยนะครับ เด้อเพิ่นบ่ได้คิดค่าบัตรดอกครับ เขาเบิ่งใกล้ๆก็ได้เนี่ย
ใกล้เวลา
มาเบิ่งใกล้ๆกันได้ครับบ่ได้เสียค่าบัตรดอก
ใกล้เวลาได้ยกเดี๋ยวจะไปผมเสาเด้อบัดที่ไหนเพิ่น
เอา
นั่นแล้ว
เหลียไปใส่ตุ๊ก
ความเนื้อครับ
ฮะ
ผมเสาเด้อ
เลือกดีมีใช้ อยู่เย็นเป็นสุข
736
ไหน
736นั่นเลยน่ะ
เอาพูดใช่ล่ะฟังใด
งาม
ฟังใดล่ะ736น่ะฟังใด
73แล้วก็6น่ะ
เห็นอยู่เนี่ย
อยู่ฟังพุ่นติ
3แล้วก็เลข6น่ะ
น้องตุ๊กไทยทั้งนั้นน้ำ
เป็นยังไงแม่นอีหลีติ
ข้าง
เลขบ้านอ่ะ
เออเอา
หมอพราหมณ์เฮ็ดคือโพดเห็นว่าก็ได้
บ่ค่อยรับตาเฮ็ดดอกมันเป็นเนี่ย
เออ
ตาเฮ็ดได้ว่าคิดเองอ่ะ
เออครับ ตาดีได้ตาใบเสีย
มันบ่ไปดอกคันบ่นั่นนะ
อ้าวทับ3ด้วยเนี่ยหลังเนี่ย ทับ3มาทับ4ทับ3ด้วย
เมื่อสิไปทับสามไว้แท้ไปใส่เนี่ย
อันนั้นเนี่ยหนึ่งอ่ะซองอ่ะ
สามสาม
อืม
ป้าบังเด้สามอ่ะ
โอ้ที่
ได้ตัวใด
โอ้
ป้าบังสาม
เออ
แม่นนี่ดีเลยเนาะ
สอนหนึ่งไม่ใช่
อ้าวยังยังอยู่ดื้อบ่มีเฮียนเรากันยังยังอยู่ติ
ยังก็ยังอยู่
โอ้
อยู่เด้อยู่ในบัตรประชาชนในทะเบียนบ้าน
ว่าหนึ่ง
บ่มีหลังก็ตามมัน
หมอ
ยังค่อยบ่แม่นหลักร้อย
อืม
เป็นบ้านเลขที่หลังนึงอยู่นั่นแหละ
เย็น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 ดี
เย็นดีว่าท่าน
จะไปใกล้เลยน้ำอะไรเด้อเดี๋ยว ดูบ่เป็นเด้อเจ้า
บ่ว่าไผละกันไก่น้ำ
ผมสิมาเฮียนเป็นหมอพราหมณ์นำบ่ใช้ดอกบัดที่เนี่ย
ไม่
แค่แม่นนั่น
เสถียรแล้วก็
ไหว้พระซะก่อนจังค่อยไปเฮียนนำเรา
เนี่ยอัน ปูแฝดเนี่ยน่ะมาเฮียนน่ะเสาขายของซะมาเฮียนซะผมว่าเสียงก็ดีเสียงก็ใสเนี่ย
อืม
เทศน้ำร้องเพลงน้ำครบสูตรไปเลย
หน้าตาบ่ให้บ่ดิ
มันก็สิออก
ครบสูตร
บ่เซา
ครบสูตรไปเลย แม่ครับ อันไหนครับ
แรกแล้วแล้ว
ใส่รถ
เงินดิครับ
ใส่เอกโทนี่ละเออนั่นน่ะ
แม่นครับ อันนี้บ่มี
กองอยู่นี่ด้วย
เรียนนะติ
มันเป็นเฮียนกว่าดอกง่ายไปทั้งกุหลาบบ่เป็นหยังดอกใส่แต่ว่า
ตัวอยู่10 ปีครั้งเนี่ย งานรับเละ ต้องหาสาขาไหม
อย่ามา โอ้ เขาที่พุ่นเขาอยู่ตรงบัก
เสียงดีเสียงใสเด้ ปู่แฝดร้องเพลงเสียงใสก็บ่ขุมเด้ตอนเนี้ย แต่ร้องเพลงบ่ได้เงินเด้ แต่ได้เขาจีดีให้เด้ทิปอะ แต่อันนี้ โอ้
ได้ทิปหลายเด้
ได้แท้ๆ ไปเป็นอีหยังก่อพิธีกรอยู่หน้าเมรุก็อีก 1,000 2,000 พุ้นตั๊ว
เหล้าก็ได้กินฟรี
แม่น กินได้ไว
ถ้ากินแต่เหล้าก็สิ
เว้าเก่งๆ
ขึ้นแล้ว
เออ
พิธีกรน่ะ อัน
ยังกินเสียงเราเสียงไร เปลี่ยนพระนักเทศน์หรือซัดเหล้าขาวไว้ก่อน น้ำข้าวพร้อม
มันค่อยลื่นเนาะ
แม่น ระวังกันด้วย
หมอลำเขาก็ต้อง มา
รอเวลาให้เนี่ย
รอเวลาครับ รอฤกษ์ รอฤกษ์งามยามดี
แน่นละ
มาผัวกับมาเด้อ ผัวทั้งเมียเด้อ เพิ่นสินำมา
มาตามมันเถาะ
ตามมันเถาะ เอาให้มันเนี่ย
เอาให้เนี่ย
เจ้าดื้อ
3 โมงเท่าใดล่ะยามมันน่ะ
3 โมง
3 โมง 39
3 โมง 39
19
กินเหล้าอยู่บ่
เหลืออีก 13 นาที
บ่ ยกเราค่อยไปกิน
กินแล้วมันยก
เอามาเด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องเฮา มาครับ มายกเสาซอยกันครับผม มาครับ มาซอยกันยกครับ
หาลูกของหาวหล่อๆ นะโยม
ครับผม
เจ้าหล่อหลายนี่งามหมู่
มาเด้อ ซอยกัน ซอยกัน เอาไป นะแฝด
ได้เวลาแล้วบอกแน่
ได้เวลาแล้วเด้อ 9 โมงเท่าไหร่
8 โมง 39
8 โมง 39 ติ มา มา แม่แฝดเด้อ ยกบ้านเขาก่อน บ้านเขาเรียนยกยามใดบุ
ไปอยู่ปลายๆ หลอดมันหนา
เอาเด้อ เออ ซอยกัน ซอยกันเด้อ คำคูณอยู่ดีมีแฮง โอ้ ตัว มายามใส่ออกเด้อ มื้อแลงอะ
อันนี้เสาตั้งพิเศษ ตั้งเหล็ก
มายามไซดอกเจ้าของ
หลักมายามใส่
มาทราบว่าทันได้อยู่
มา
มาสาว
เฝ้าเลยครับ นายช่างครับผมมาเฝ้าเลยเนี่ย
มันบ่แม่นแคบเลยเนี่ยเนาะหมอโย
โอ้ยบ่แคบดอกเนี่ย บ่อยู่กว้างดอกซุมื้อเนี่ยอยู่กว้างทำความสะอาดบ่ไหวบ่มีเวลาทำความสะอาด
ไม่รัง
ย่านอันนี้ล่ะเอาออกจากทางคุณ
ใช่เขาหล่อๆในทางเลย
มึงอยู่บ่ไหวหนักหลาย
เอาเสาเอกขึ้นเล่าบัดที่เนี่ย นี่เฮามาเอาเสาโทนำกัน
เจ้าจะไปหาเฮ็ดหลังไงอยู่ผู้เดียวเป็นแต่
เอาเสาโทเด้อเสาโทเด้อบัดที่เนี่ยครับ ประเพณียกเสาเอกเสาโท แต่ละพื้นที่แต่ละ
เดี๋ยวหลอด
ท้องถิ่นก็อาจจะแตกต่างกันไปแต่หลักการเดียวกันก็คือให้ เกิดความเป็นสิริมงคล นะครับ โอ้
เอายกดันดันดันกล้องมาพี่
เอาพ่อแสน พ่อแสนแล้วมากลมกลืนได้เหรอพ่อแสนเหรอ
จับเสาไว้นะไม่ได้
เอาคำคุณ สิริมงคลราบเลื่อนราบเลื่อน ปีใหม่มาฉลองกัน
เอานึกว่าเอาขึ้นทุกเสา
จะพอใส่เดี๋ยวมันตั้งดีต่อ
มาครับบัดที่เนี่ย เรียบร้อยแล้วพิธีการ พิธีทางธรรม พี่น้องกินข้าวกินน้ำ มาครับกินข้าวกินน้ำกันก่อนครับผม
หล่อยังหล่อยัง
รอมาก ขึ้นกล้องมากเลย ครับ หัวหน้าไหนกินข้าวกัน มา กินข้าวครับที่ไหนกินข้าวมันครับ ลุงกินข้าวมันครับ ครับไป บู๊หล่ออะไร หล่ออีกลุงคนเกษียณทำไมหล่อขนาดนี้ถ้างั้น ถ้าเกษียณหล่อขนาดนี้ผมเกษียณตั้งนานแล้วเนี่ย พวกเจ้า ไม่แก่เลย เอามาเด้อกินข้าวกินน้ำกัน เนี่ยจะไปเอาอย่างอีก
เอาเกินมาอีกอย่างแล้ว เอาเกินนะ
เอาแดดซ้องบ่ล่ะครับเนี่ย แม่นบ่โอ้บ่เป็นหยังเกี่ยขั้น กินข้าวกินน้ำซ้ำปลาน้ำกันครับ บรรยากาศ มันบ้าน ครัวบ้านๆแต่เชฟนี่ระดับภัตตาคารครับ ครัวบ้านๆแต่เชฟระดับภัตตาคาร ครัวอย่างที่ไหน ครัวเนื้อจีว้า ครัวเนื้อบ้านงาน สูตรเด็ดนี่ใส่หอมเยอะๆ ผู้ใดเพิ่นบ่สะดวกนั่งกินน้ำเฮากะห่อให้เพิ่น แซ่บบ่ ฮะ มาเต็มมือหึงวะ โอ้ยกเสาเสาเพิ่นอยู่บ่ได้ไอเห็นอยู่ไอเห็นอยู่ โทษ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 ไอเห็นอยู่ เอามา
เอาแจงก่อน
อย่าเป้าไปนะครับเด้อครับ กินข้าวกินน้ำซ้ำปลากันก่อน ขันห้อนเฮาใหญ่ตัวนี้ก็ได้ แป๊บเดียว โอ้ตัวนี้แล้วหมอกมัว เนาะบรรยากาศมออะไรตัวนี้ ยังเหลือไอ้ขัวเนื้อบ้านงาน เลยครับเชฟกำลังเฮ็ดอยู่ครับ เชฟหลอกกำลังเฮ็ดอยู่ครับ
มันเด็ก มันวิ่งไล่ลักดักไก่คน ผมไปอยู่ตรงนั้นพอดีไง
ปลูกหลังบ้านไว้
ปลูกหลังบ้านอัน คนปลูกไว้รถสันละบ้านอ่ะ
ปลูกไว้อ้อยน่ะปลูกแล้วก็ไปขูด แต่มันได้เกิดได้งั้นเกิดได้ยังดีมันดี มันดี
กินแล้วก็เอานะไป
พอใส่ลูกออก3 6
กินหลายไปได้เลย
นี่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 เยี่ยมด้วยเยี่ยมด้วยเยี่ยมด้วยเยี่ยม มาตานไหม แม่ครัว <laughs> ขอบคุณแม่ครัวปลา ปาด เอาอันท่านอสม ท่านอสมครับ
ท่านอสมยกนิ้วหน่อยโอ้ยไม่รู้หรอก
ตรวจงานเสร็จยังตรวจงานเสร็จยัง ท่านอสมตรวจงานเสร็จแล้วโอ้เป็นยังไงไม่ยังไม่ให้ยัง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  ว้าว
แต่ว่าแซ่บกับกล้วยล่ะค่ะงานเนี่ย
เนาะ เจ๊ป่าอยู่ซื้อดูเจ๊ป่าอยู่ซื้อดู อยู่ซื้อเด้อ เดี๋ยวเจ๊ป่าเจ๊ไปซื้ออ๋อ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
มีสองอย่างบ่แซ่บถ้าผู้ใดว่าบ่แซ่บกับกล้วย
แม่ครัวตัวป่วนค่ะ
เอาตัก
ป้าแม่ครัวตัวป่วนค่ะ นะครับ
เจ้ากระจับ
เชฟกระทะไหม
ตัก
เชฟกระทะไหม
ถือกันอย่าง
ครัวบ้าน
จับเทเลยบอก
อีสานลาว
เอาเดี๋ยวหน่อยกันหน่อยกัน ครัวบ้านๆแต่อร่อยเวอร์
อย่าให้กระทะคว่ำนะ โอ้
อันนี้ก็ทอดไม่หลายแต่ว่าได้ทอด
ปลา
เอาเพิ่งไปพูดก็ไป
บอยบ้านอีสานแนว
ข้อเสีย
จานเอาดิอะไรจานเอาดิ อะไร
ธรรมยุทธ์
ธรรมยุทธ์ดิ
ลูกค้าเมื่อไหร่มันก็เลี้ยงเขาเราเขาไม่ได้หรอก ต้องให้เขาเลี้ยงเรา
โอ้ธรรมยุทธ์อีเลีย
เดี๋ยวได้ของหวานครับอันของหวาน ของหวาน
ของหวานนี่
ของหวานของหวานธรรมยุทธ์อ่ะ
แม่ขนุนนี่แหละมาแล้ว
แม่ขนุน
เออ
แม่ขนุน
กลางเลยของหวานนะ
สายยังกว่าสายธรรมยุทธ์
ธรรมยุทธ์ แท้ของแท้
เพิ่งกินนังชีเนาะ
ผลไม้กับนี่ครับ
ผลไม้
จะได้บอกกูที่ไหนมาเลย
คนละย่านของเขาอยู่ไหม
หนักยันคลิปเลย
นี่ละ อียังเกาะ อัน พามยังเกาะ นะ
เป็นหมอพราหมณ์
หมอพราหมณ์หมอพราหมณ์หมอพราหมณ์เจนวาย สไตล์ ธรรมยุทธ์
ธรรมยุทธ์ของแท้ครับ
นะ ของแท้เลยน้ำเปล่า โอ้ ต้องเป็นน้ำเปล่าเท่านั้นนะครับสำหรับสายธรรมยุทธ์ครับ โอ้ กับข้าว ของขาว ของหวาน นี่นะครับสายธรรมยุทธ์ครับหมอพราหมณ์สายธรรมยุทธ์ออดี้